สวัสดีครับ วันนี้พุฒจุ๋ยหูยเดีย เราจะกลับกันไปที่บ้านสวนผึ้ง เราจะกลับไปอัปเดตกันสักนิดนึงนะครับว่าบ้านที่คุณพุฒตั้งใจสร้างให้ป๊าม้า ตอนนี้อัปเดตไปถึงไหนกี่เปอร์เซ็นต์แล้ว จะอลังการงานสร้างขนาดไหน ติดตามได้ตลอดทั้งคลิปนี้เลยครับ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้คุณพุฒพามาไร่หมาเมินนะคะ แต่ตัวคุณพุฒจะต้องไปคุยเรื่องบ้านจุ๋ยก็เลยมาเปิดกับยีสต์ก่อน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวถ้าฝนตกเราจะไม่ได้ภาพอะไรเลย ก็เลยพามาชมไร่หมาเมิน ตอนนี้ไร่หมาเมินได้เปลี่ยนผลผลิตของสวนไปเยอะมากพอสมควร ก่อนนี้เป็นทุ่งกล้วยเยอะมาก แต่ตอนนี้ก็คือมีกล้วยเป็นแบบล็อกๆ แล้วก็มีฝรั่ง
นี่เรามาทำอะไรครับพี่เจ
มาตรวจบ้าน คือบ้านเนี่ยด้วยความที่พอเขาสร้างขึ้นมา เราต้องมาดูว่าโอ๊ยไอ้ที่เรากั้นไปเนี่ยโอเคใช่ไหมกับประโยชน์ใช้สอยที่เราแบบคิดเอาไว้ พอเอาเข้าจริงอ้าวตรงนี้ไม่อยากกั้นเลย ตรงนี้อยากทุบด้วยความทำบ้านมาแล้วเนี่ยที่กำลังยังไม่เสร็จเนี่ยนะ <laughs> ยังไม่เสร็จเนี่ยนะ อันนี้จะนำไปก่อนแล้วละมั้ง มันเลยทำให้พอเรามีความรู้อะไรเงี้ยหรือเราศึกษาดู YouTube ดูอะไรรอบคอบขึ้นอะไรเงี้ยมันจะได้ไม่ต้องเสียตังค์เปล่าเจ้าบ้านคุณพุฒคือใหญ่มากขาสูงมาก มาก็ป๊าป๊าจะได้แบบว่าไม่ต้องน้ำท่วมบ้านละ เพราะปกตินะถ้าน้ำท่วมเท่านี้เราก็ยกหนีขึ้นไปเลยจ้ะ เฮ้ยแดดมาแล้วเอาไหนตอนแรกบอกฝนตก เดี๋ยวถ้าฝนตกเราจะไม่ได้ภาพอะไรเลย yes เราก็เลยชวนกันเดินไปท้ายไร่ ดังนั้นบ้านเนี่ยมันก็จะวิวมันก็จะเป็นแบบเห็นภูเขาฝั่งโน้น เห็นสวนฝั่งโน้น วิวสวยมากบ้าน ไปพาไปดูกันค่ะ เดี๋ยวพี่อาร์มจะไปละเดี๋ยวเราไปตามหาคุณพุฒกัน เพื่อเราจะได้ไปดูบ้าน home tour กันอีกรอบค่ะ คุณพุฒคุณพุฒ
ว่าไงคะ
พายีไปเดินข้างหลังมาถ่ายเก็บเบื้องหลังสุดฤทธิ์สุดเดชหมูทักทายคุณผู้ชมก่อนไหม
สวัสดีครับคุณผู้ชมตามสบายเลยฮะ
เรากันเอง
เรากันเอง
คุณผู้ชมค่ะนี่อยู่ในช่องพุฒจุ๋ยไม่ใช่ห้าสี่คุณผู้ชมค่ะนี่เราอยู่ในรายการพุฒจุ๋ยหูยดีอะนะคะ
อี พี นี้เป็นครั้งที่สองแล้วที่พามาดูบ้านที่สวนผึ้งสร้างเอาไว้ให้ป๊ากับหม่าม้า
ตอนนั้นมาเป็นโครงเป็นแค่พื้นกับเสาจริงๆ
เริ่มกันห้องแล้วมีคาแล้วตอนนี้มีห้องอะไรบ้างตรงไหนมุมไหนเป็นอะไร
พาไปดูไหม
พาไปดูเรามาตั้งแต่แบบต้นกล้วยนะต้นแค่นี้
ตอนแรกที่ปลูกไว้
ที่ปลูกไว้อะต้นแค่นี้จนตอนนี้แบบมีเครือ
ยีดูลูกยีดูลูกนั่นไง
อยู่ติดบ้านมากบรรดากล้วยทั้งหลายอันนี้มะนาวอันนั้นต้นทุเรียนอันนั้นมีมันสำปะหลังเลยนะ
ไม่เหมือน ใช่เห็นมันสำปะหลัง
อืมอ่ะพาไปดูบ้านกันดีกว่านะครับ
เมื่อกี้บอกยีไปว่ายีสเนี่ยที่ยีสอยู่เนี่ยมันเคยน้ำท่วมประมาณคอยีสนะ
ใช่
เราก็เลยต้องยกบ้านสูงขึ้นมาดังนั้น
ขึ้นมานิดนึง
ชั้นหนึ่งมันเลยมาเริ่มจากข้างบน
เดิมนะครับลมดีมากขึ้นมาปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นชั้นหนึ่ง
ตรงนี้ที่ไม่ได้เห็นว่าเป็นกั้นห้องก็คือไม่ได้กั้นห้อง
ใช่
เพราะเราจะทำเป็นเหมือนที่กินข้าวโต๊ะใหญ่ๆเหรอคะ
ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ วิ่งมาเลยยาวๆ
เพราะว่าบ้านคุณพุฒมีลูกชายหกคน
อย่างนี้เลย
หลานอีกเป็นพรวน
ที่บ้านเราอ่ะสามเมตรใช่ป่ะพอสามเมตรอ่ะพอมาอยู่ตรงเนี้ย
เล็กจิ๋ว
เล็กจิ๋วมากเพราะว่าตรงนี้มันจะวิ่งวิ่งยาวไปสุดนี่เลยไงตรงนี้คือแบบโล่งๆเลยนะ
กินข้าวใหญ่ ให้คุณผู้ชมนึกภาพโต๊ะกินข้าวของเด็กนักเรียนในไอ้นี่นะแฮร์รี่พอตเตอร์อะ
<laughs> ตั้งใจไว้ว่าโต๊ะตรงนี้จะประมาณห้าเมตรโอ้โหลมดีมาก
ตรงนี้โต๊ะกินข้าวใช่ไหมด้านข้างๆก็เลยเป็นห้องครัวค่ะ
เป็นโครงขึ้นมาแล้วนะครับ
เพราะว่าป๊าป๊าทำกับข้าวเก่งมาก
ตรงนี้ก็จะเป็น ไอแลนด์กลางเป็นซิงค์
ซิงนู่น
ซิงค์อยู่ตรงนู้นตรงนี้เตาอยู่ตรงนี้
ครับ
นี่ทำอาหารตึ๊ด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 ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะ
เอ๊ะทำไมเขาไม่เห็นว่าเขาฝังท่อตรงไหนเลยเดี๋ยวถามก่อนได้ปะ
บาร์ ใช่ยื่นอาหารตรงนี้ตรงนี้จะเป็นโต๊ะแล้วก็มีกาแฟกาแฟ
คุณต้นค่ะ
เดี๋ยวเคลียร์เรื่องท่อครัวก่อนนะครับ <laughs> ดีไหม
โอ้เป็นคุณนายแล้วก็ต้องสวย
ปุ๊บถัดจากห้องครัวมาปั๊บตรงนี้จะเป็นห้องนอนเลยฮะ
ใครขี้เกียจเดินขึ้นอะไรเงี้ย
อ่าเผื่อใครแบบมาปาร์ตี้เมาไม่ไหวอะไรเงี้ยก็
เฮ้ยบ้านนี้มันไม่ได้เหมาะกับปาร์ตี้เลยนะ
ส่วนนี้ก็เป็นห้องน้ำใช่ส่วนนี้เป็นห้องนั่งเล่นครับก็จะโล่งๆ
ชอบมากเลยดูดิ
ก็จะโล่งๆเป็นกระจก
เห็นสวนเห็นลำน้ำ
มีมีคลองแถมอันนี้ให้ด้วยแหนแล้วก็ตรงนี้แบบเวลาพระอาทิตย์ตกลงมาปั๊บเนี่ยนะประมาณ
ตัว
สี่ห้าโมงปั๊บเดี๋ยวพอมีประตูก็จะมีแบบมีแสงผ่านมา feeling จะอบอุ่นอบอุ่นสำหรับห้องนั่งเล่นข้างล่าง
ท่านแน่ ท่านแน่ท่านแน่นะ
นั่นแน่ตอนแรกป้าบอกว่าเออดูงี้น่าจะทำให้มันใหญ่หน่อยเนาะจะได้เอารถกระบะขึ้นมาได้
ป้า
<laughs> จะได้ขับกระบะขึ้นมาจอดข้างบนตรงนี้ได้เลย เลือกดิอันนี้อย่าเพิ่งไปถึงเฟอร์นิเจอร์
โอ้
เดี๋ยวน่าจะมีอีกคลิปหนึ่งแน่นอนนุ่นได้ไหมหรืออุ้ยซื้อไปแล้วมาทำยังไงดีเอาไปใช้สวนผึ้งไหม เอาไปดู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 ค่ะไปดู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 
แค่คิดก็เหนื่อยแล้วเนาะก็เหนื่อยแล้วเนาะ home tour ชั้นสองค่ะ
ตรงนี้ต้องมีราวปะวะโหจริงแล้วอ่ะ
จุ๋ยคิดว่าควรจะมีแต่ว่าต้องปรึกษานิกกี้ว่าจะใช้เป็นรูปแบบไหนอะไรเงี้ยเพราะว่าเด็กน้อยอ่ะ
หญิงสี่ชายสอง
หกคนแล้ว
แล้วก็รอของคนนี้แปด
แปดเลยเหรอลูก
ตรงนี้พอขึ้นมาที่ชั้นสองปั๊บตรงนี้ก็จะเป็นแบบโล่งๆเลยนะแต่ว่าก็จะมีแบบมี
ที่นั่ง
พนักขึ้นมาถึงตรงนี้หมูอยากเห็นไหมว่าป้านอนที่ไหน
ฮะไหน นอนตรงนี้เหรอ
ป้านอนข้างนอกตรงนี้นะ
เพราะอะไรอ่ะป้าไม่อยากนอนข้างใน
ข้างนอกเนี่ย ริมข้างนอกนี่ หมอม้าก็นอนข้างในแต่ว่าป้าเนี่ยนอนข้างนอกตั้งแต่แบบย้ายมาอยู่ที่นี่ก็คือ
ตัวอย่างความสมถะที่แท้ทรู
นอนข้างนอกเลยตอนแรกก็ไม่เข้าใจว่าทำไมนอนข้างนอกมันอันตรายไงเพราะว่าตอนย้ายมาอยู่สวนผึ้งใหม่ๆเราก็
อืม
ไม่รู้จักคนแถวนี้แล้วยิ่งหน้าหนาวนี่คือแบบงึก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 เลยอ่ะเดี๋ยวให้มานอนบ้านนี้
หนาวเลย ป้าเลือกแล้วป้าเขาเลือกห้องเขาแล้ว
ป้าเขาเลือกห้องแล้ว
นี่คือห้องพระ
ป้าเขาได้จองห้องแล้วเรียบร้อย
แอบให้ความสำคัญกับห้องพระทุกที่เลยนะบ้านเราอะความใหญ่หน่อย
ใช่แต่นี่ก็นี่ก็โอเคนี่ก็ใหญ่
ใหญ่
ตรงเนี้ยพอตรุษจีนสารทจีนปั๊บเราก็จะวางของไหว้หมูเห็ดเป็ดไก่ลูกๆหลานๆ
เป็นโต๊ะ
ก็มาไหว้
อืม
เวียนกันเข้ามาไหว้
อ่าสะใภ้คนไทยเชื้อสายจีนนะจ๊ะ ห้องนอนที่สองคล้ายๆจะเป็นห้องนอนที่สองสาม
ไอ้ยีดเชือกรองเท้าหลุดนะระวังเหยียบนี่ใครอยากเห็นไอ้ยีดนะครับ
เลยหน้า
อันนี้ก็จะเป็นห้องนอนสองสามครับตรงนี้เดี๋ยวจะกั้นเป็นประตูบานเลื่อน เอาไว้เผื่อว่าใครแบบมีหลายครอบครัวอะไรเงี้ยมาพักก็สามารถแบ่งตรงนี้ได้เป็นสองห้องนี่
เอาจริงๆบ้านนี้คือจุดประสงค์สร้างให้ป๊ากับม้าไม่ต้องแบบหนีน้ำช่วงที่น้ำมาเนาะแล้วก็พวกลูกๆหลานๆได้มาแบบเวลามาหาจะได้มีที่นอนกันแบบหลายๆคน
ใช่
พอครอบครัวเริ่มขยายแล้วอะ แต่ก่อนก็มีลูกหกคนตอนนี้เพิ่มไปหลานไปอีกหกคนสิบสองคนแล้วอะ
ใช่ นี่เป็นห้องน้ำทะลุมานี้เป็นห้องนอนอีกห้องหนึ่งที่ขอบอกเลยว่ายังไม่เสร็จแต่ว่ามีคนจองไว้แล้วเรียบร้อย
ใครจอง
ใครจองอะป๊าป๊าได้จองห้องนี้ไปแล้วเรียบร้อย
เออนอนห้องนี้ดีกว่ามั้งเนี่ยนะ
ห้องนี้ก็ลมดีนะเพราะว่าตรงนี้ก็จะมีเป็นแบบประตูที่เปิดออกไปตรงนู้นก็จะเป็นวิวข้างนอกอีกเหมือนกันแล้วก็นอนมองออกไปเป็นวิวข้างนอกนะตรงนี้ก็เป็นแบบ bay window บอกไว้นั่งอะไรตรงนี้สวยๆนี่ นะ ดีอะ ห้องนี้สวยนะ ตรงนี้จริงๆแล้วก็จะเป็นเดี๋ยวเป็นประตูนะครับแล้วก็ออกไปสามารถออกไปชมวิวได้ข้างนอกตรงนี้ชมวิวข้างนอกอีกหนึ่งหนึ่งตรงนะเอาบงเอาเบียร์เอาไวน์อะไรเงี้ยมานั่งแบบเย็นๆตรงนี้ก็ได้ครับ ห้องนี้อีกหนึ่งไฮไลท์
ดื่ม ดื่มด่ำวิววิวเขาอยู่อะ
ห้อง living room อีกห้องหนึ่งนะครับภาพนี้ที่มองอยากให้เห็นเดี๋ยวมันไม่มีนั่งร้านเลยออกไปนะตรงนี้ก็จะเป็นแบบโล่งๆเป็นวิวเป็นบานเลื่อนฟึบเปิดฟึบรับลมฟึบมองวิวฟึบเป็นประตูปึ๊บปึ๊บเดินออกไปรับลมปึ๊บปึ๊บ เออพี่มีโดรนนะแต่พี่บินไม่เป็นอ่ะ นี่ตรงนี้ยีดพี่ชอบมาก
สวยมากเลยฮะ
สวยปะดีนะตรงเนี้ยไฮไลท์อีกหนึ่งมุมถ่ายรูป
ไป
นี่แล้วหมุนมาทางนี้นะครับพอออกจากห้อง living room มาตรงนี้ก็จะเป็นแบบเป็นระเบียงเดี๋ยวมีแบบ ราวกั้นวิ่งไปเป็นโค้งตัว S ตรงนู้น อี พี นี้นะครับก็อัปเดตคร่าวๆประมาณนี้มี
ประมาณนี้
หลังคา มีอะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยว อี พี หน้าคาดว่าน่าจะได้เริ่มแบบปูกระเบื้อง ฝ้าเสร็จเรียบร้อยเริ่มซื้อของอะไรเงี้ยเข้ามาแล้วเดี๋ยวจะพามาดูตอนใกล้ๆเสร็จอีกทีหนึ่งเดี๋ยวอี
เออ
พี หน้าจะพามาดูเอาโดรนมาบิน
โดรนเพิ่งซื้อไปแล้วเอาไปไอซ์แลนด์แต่ไม่ได้เอารีโมทไปแล้วก็เลยไม่ได้บินเป็นรายการก่อนไหม
ปิดตรงนี้เหรอไปสวนหน่อยไหม
มะม่วง
พาไปเก็บฝรั่งหน่อยดิเก็บไปยังเดี๋ยวไปดูเองก็ได้ถ้างั้นนะ
เดิน เดินไหวไหม
ขอฝรั่งไปกินสักสามสี่ลูกนะ น้ำมะม่วงน้ำดอกไม้แก่ปะปักยังไม่แก่ใช่ปะน้ำดอกไม้ นี่พี่ก็กำลังพามาดูทุเรียนนะครับว่าปีนี้มีทุเรียนไหมทุเรียนไม่มีแต่เงาะมีนะโห
มะนาวใหญ่มากเลยอ่ะโอ้มันยังเขียวอยู่เลยอ่ะ
ไหนอะทุเรียน อ๋อนี่ไงโอ้ยหลายลูกอยู่เหมือนกันนะแต่มันยังไม่แก่ใช่ปะ โหอันนี้ลูกใหญ่มาก
อันนี้พันธุ์อะไรคะ
หมอนทอง
ว้าว
เราต้องกลับมาสวนผึ้งแล้วล่ะ
ฝากอีกนานกว่าจะสุกไหมคะ ว้ายเดือนหน้าเลยเหรอ
โอ้ยเป็นเดือนเลยเหรอหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า เกือบยี่สิบลูกได้นะต้นเนี้ย
ว้าว
นี่ก็ลูกสีแดงๆปลูกหลายอย่างนี่ก็ลองกองนะครับ เสร็จเรียบร้อย
เฮ้ยฝรั่งอะ
อ๋อฝรั่ง เก็บฝรั่งต้องได้ผลไม้อะไรกลับไปกินบ้านบ้างแหละอ่ะปล้นฝรั่งขโมยของในสวนกล้วย
อันนี้กล้วยเล็บมือนาง
ท้อนก็มีนะเอาเปล่าใครเอาวะ
เอากระท้อน
กระท้อนยังไม่สุกมั้งตัดใช่ปะ
โอ้ยอยากกินกระท้อนอ่ะ
ยังเขียวอยู่เลยอ่ะกระท้อนอ่ะ น่าจะอีกสองวีคอะได้ เพราะว่ามันโดนแมลงวันทองต่อย เนี่ย
โอ้ย ไอ้แมลงวันทองมันไม่น่ารักเออแมลงวันทองมันสองใจหรือเปล่า อ๋อนางวันนางวันทอง ลูกหวาน
นี้ยังไม่ขาว
ไม่ใช่ลูกหวานป้า
อุ้ยอันนี้ได้ละมั้ง ขาวขาว ไอ้เหี้ยถุงขาดอ่ะ
ทำไมอ่ะอันนี้ได้ไหมหรือแข็งยังแข็งไป
เราขายวิว ได้แล้วอันนี้ นี่เราขโมยฝรั่งแล้วเจ้าของบ้านเขารู้ป่ะเนี่ยเจ้าของบ้านไม่รู้นะ
มาม่าบอกว่า ขโมยได้เลยเอาให้เหลืองๆฝรั่งปลอดสารพิษห่อเอาก็จะบิดๆเบี้ยวๆนิดนึง
สวยงาม อืมพอแล้วมั้ง
พอแหละสี่ลูกเอาไป
วันนี้ลากันไปด้วยฝรั่งสี่ลูกนะครับขอบคุณที่ตามชมคลิปนี้ของพวกเราพุฒจุ๋ยหูยเดียพามาดูบ้านที่สวนผึ้งนะครับเดี๋ยวจะอัปเดตให้ดูกันเรื่อยๆเนาะมาไหมคราวหน้า
มาที่
มานะ อี พี หน้าจะมาลุ้นว่าทุเรียนที่เราเห็นกันไปเมื่อกี้นี้มันแก่หรือยังแก่ปั๊บเราก็จะแอบตัดแล้วก็กลับไปกินที่กรุงเทพดีไหม
และถ้าใครมีคำถามข้อสงสัยอะไรเกี่ยวกับการทำบ้านเกี่ยวกับนู่นนี่ให้ส่งคำถามไว้ได้นะใต้คลิปนี้
พี่จุ๋ยเขาเชี่ยวชาญเรื่องการทำบ้านมาก
ไม่นะ แค่มีประสบการณ์แล้วก็เจ็บมาเยอะเจ็บมาเยอะจริงๆ
มีประสบการณ์ ใช่ เจ็บมาเยอะจริงๆมีพริกด้วยนะจ้าอยากจะเอาพริกไหมอ่ะ
ค่ะ อยู่ตรงนู้น
ปิดท้ายเราไปเก็บพริกแล้วเรา
เรายังไม่ปิดรายการอีก
อย่าลืมกด Subscribe ให้เราด้วยนะครับมีนะหมูเต็มเลยเนี่ย
มันเก็บได้แล้วใช่ไหมอ่ะ
ได้แล้วไม่ตอบเลยนะว่าเอาไหมแต่ว่า <laughs> ดู ดู แต่ว่าเด็ด แต่ว่าเด็ดคือเด็ดแล้วเรียบร้อย ต้องของป่ะ
ปลอดสารพิษค่ะ
ปิดคลิปจริงๆแล้วบ๊ายบายไปก่อนนะเจอกันยิดบ๊ายบายยิด ตามสบายให้อยู่เที่ยวสวนนี่แหละบ๊ายบาย
บายจ้า
บายบาย
โอเคครับ ตอนนี้บ้านเราก็ผ่านไปได้น่าจะประมาณสัก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เดี๋ยวครั้งหน้าเราจะมาอัปเดตให้ได้ติดตามกันอีกสักหนึ่ง อี พี กันแล้วกัน เดี๋ยวคราวหน้าเราจะเอาโดรนมาบินด้วยนะครับ แต่ไม่รู้ว่าจะตกหรือเปล่า แล้วก็ไม่รู้ว่าจะบินได้ด้วยหรือเปล่านะ ยังไงฝากติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe ที่เพจเยอะทีวี แล้วก็พุฒจุ๋ยหูยเดีย เจอกัน อี พี หน้านะครับ